แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมีชุมชนของเรานะครับ ก็ในเรื่องของมาแล้วนะ
5 ตันต่อวันค่ะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการ
เปิดการอบรม การทำ ปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ในวันนี้มีอยู่หลายโครงการแต่โครงการนี้เราเพิ่งเริ่ม เพราะว่า เรา ขยะเปียกก็คงได้ยินนะท่านผอ.
ไปอธิบายนะครับในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ด้วยนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันก็จะได้เยอะนะครับ โครงการนี้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยลดได้ ก็ขอนะครับ โครงการนี้นะครับ จะต้องให้จบในห้องนี้นะครับผม
แต่แรกมาด้วยอะไร แต่แรก ข้อมูล SE นะครับในอนาคตเพราะว่าเราพยายามที่จะ
ด้านบนนะคะกับตะกร้าอยู่ด้านล่าง เราจะเจาะรูทั้งก้นถังกับก้นตะกร้านะคะเรา
ก็ค่อยๆคนไปนะคะ คนเลยค่ะคน เพื่อให้มันมีอากาศของปุ๋ยนะคะ พอครบ1 เดือนปุ๊บเราสามารถนำไปใส่แปลงผักที่เราปลูกหรือว่าเป็นกระถางนะคะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ ผสมแล้วคนได้ ค่ะ การที่เราผสมนะคะ เราไม่ใช่ว่าผสมทีเดียวพอนะคะ เราค่อยๆเติมนะคะ เราค่อยๆเติม เพราะว่าเดี๋ยวถ้าแฉะเราจะแก้ไม่ได้ เราต้องหาวัตถุดิบมาเติมอีก
ขยะย่อยสลายได้นะผมก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยงานของเราได้
เนี่ยให้ดีขึ้นยกมือ โอเคนะครับ แปลว่าอยากให้มีการจัดอีกรอบเนาะนะครับ ถ้าจัดอีกมาไหม โอเค ไม่หนีกลับก่อนนะ โอเคครับผม
นะคะ 37174เท่านั้น